ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับนกแล้วนะคะ กลับมาเข้าครัวกับนกค่ะ วันนี้นกพามาทำเมนูปลาทอดสามรสค่ะ ขั้นตอนแรกก็ล้างทำความสะอาดปลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ แล้วก็เอาปลานะคะ ลงไปทอดก่อนค่ะ วันนี้นกลองปรับในการถ่ายวิดีโอเป็นแนวนอนดูนะคะ แล้วพอตัดคลิปออกมาภาพมันก็จะเล็กๆอะค่ะ นกก็พยายามแก้ไขแล้วนะคะ แต่ว่านกก็หาวิธีแก้ไขไม่ได้นะคะ มีใครเก่งเรื่องตัดต่อหรือทำวิดีโอก็แนะนำนกมาได้ค่ะ นกจะนำมาพัฒนาแล้วก็จะปรับคลิปวิดีโอให้ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ นกไปอ่านเจอคำพูดคำพูดนึงนะคะ คือชอบมากๆเลยค่ะ ชอบคำพูดนี้มากเลยนะคะ ถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมไปทั้งชีวิตนะคะ ดังนั้นนกก็เลยอยากเริ่มตัดคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายแบบใหม่ๆดูอะค่ะ ดังนั้นก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็มาดูปลาทอดสามรสของเราต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็ทอดปลาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ส่วนผสมของน้ำซอสก็จะมีพริก กระเทียมนะคะ แล้วก็ ตำพริกกับตำกระเทียมให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ น้ำส้มขามค่ะ ปรุงรสนะคะ ให้ได้ตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ใช้กระทะใบเดิมเลยนะคะ เทน้ำมันออกให้หมด แล้วก็มาเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวให้น้ำข้นขึ้นนะคะ แล้วเราก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ถ้ายังไม่ถูกใจรสชาตินะคะ จะเติมน้ำปลา เติมน้ำตาล เติมตอนนี้ได้เลยค่ะ ของนกนี่นกขอเติมน้ำตาล แล้วก็น้ำปลาสักนิดนึงค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ เคี่ยวจนน้ำแบบว่าหวดขึ้นสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูอีกทีนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาเอาน้ำซอสราดในตัวปลาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาสามรสค่ะ ที่อื่นเรียกแบบไหนคะ ปลาทำปลาแบบนี้ แต่ที่บ้านนกเรียกแบบนี้ว่าปลาสามรสค่ะ บางทีอาจจะเรียกปลาราดพริกใช่ไหม หรือปลาแบบไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้พร้อมเสิร์ฟได้เลย จัดตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะ ให้สวยงามสักนิดนึง เกลี่ยๆปลา โรยหน้าด้วยผักชีสักหน่อยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทีนี้ เมนูปลาสาม